<laughs> เด็กน้อยขี้เสาขี้งอแง มันหยัง เป็นอะไร เธอเป็นอะไรฮะเธอก็เปิดกินเป็นอยู่เปิดกินเลย เอาเปิดกิน ผู้ดา ผู้ดาคนผู้ดาผู้สาวอ่อนแอเปิดนมกินก็บ่ได้โอ้ ต้องการอะไรจากพ่อ ต้องการอะไรจากพ่อ เปิดกินเองสิ เฮ้อ เดี๋ยว <laughs> เปิดกินเองจะมาให้เห็นอย่างเดียวนี่ฮะ เอา เอา เอาเอาเปิด ทำเป็นผู้สาวอ่อนแอเด้อเอากินปะนี่ เปิดสลืนเปิดสลืน เปิดกินจนสิเบิดขวดล่ะก็ทำเป็นเปิดบ่ได้โอ้ย โอ้ยมารยามารยา โอ้โห มารยา มารยาร้อยเล่มเกวียนแท้ ฮะ ฮะผู้สาว มารยาผู้สาวน้อยโอ้ยร้อยเล่มเกวียน ก็พ่อก็นึกว่าเป็นอย่าง นั่งให้อยู่ ปนพัฒอันนั้นเปิดเองได้ตลอดผมบาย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 เพื่อสิไปหรอไปใส่ หืม เอ้ย อย่าแม่นอย่าแม่นคือ จะแม่นคือเฮ้ย พูดอะ เปิดเองได้ปกตินะทุกคน แต่พอพ่อบ่สนใจทำเป็นเปิดบ่ได้บ่แม่ เธอเนี่ยหึ มารยาหญิงเนี่ยเธอมีตั้งแต่เกิดเลยล่ะแสนดี <laughs> เออเป็นผู้หญิงอ่อนแอสินะเราอ่ะฮะ ผู้หญิงอ่อนแอต้องให้พ่อช่วยเหลือสินะโอเคโอเค พ่อจะช่วยเหลือผู้หญิงอ่อนแอนะคะ บ๊ายบายเอาไปนะบ๊ายบายหมูกินนมก่อนนะคะทุกคน พูดอ่ะ ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าเอาชงจุบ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 ทุจ้าได้ด้วยอย่าอย่าอย่า โอ้โห ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วทุกคนพูดนะ โอ้ยลูกสาวชุดที่รักของพ่อเนี่ย น่ารักจังเลย